โอ้โหเอ็งยามโยเจมันซา
เฮ้ย ร้องเพลงอะไรของมึงไว้มาก
นี่ครูบอกเมื่อกี่เที่ยวแล้วครูไม่ได้ชื่อมากมาก ครูชื่อมาร์ค you know มาร์คพ่อครูเป็นมิชชันนารีมาจากแอฟริกา
มาจากโรฮิงญา
อย่าพ่อมึงดิ ไม่ถึงมาจากแอฟริกา
แอฟริกา
ใช่แล้วมีแต่แค่ daddy คนเดียวที่เรียกผมว่ามาร์ค
อ๋อ
yeah
นี่ไอ้มาร์ค เอ็งร้องเพลงส้นตีนส้นมือของอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเลย
อย่ามาพูดเลยตัวหัวล้านเนี่ยตัวดีนะมึงอ่ะ Who do you think you are? You wanna get some ass kick? I'm gonna kick your ass, okay? You wanna play with me? If you wanna play, I'm gonna show you what I have, okay? I'm gonna give yourself a big hand, okay?
เอาละ พอกูยอมแพ้มึงแล้วกันจบ
ต้องอย่างนั้นสิวะ
เฮ้ย
อะไร
ไอ้
เฮ้ยอย่า ไอ้มากนี่มันโชคดีนะไม่ต้องทำมาหากินให้เหน็ดเหนื่อย